จานไฟมันล็อกกับข้อเหวี่ยงไม่อยู่นะครับ เพราะว่าไม่มีลิ่มนะครับ ลิ่มรถรุ่นเก่าหาซื้อลิ่มยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการยังไง ถ้าเกิดว่ามันไม่มีลิ่มขายไปดูวิธีการกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะหาอะไรมาทำลิ่มนะครับ เดี๋ยวมาค้นดูก่อน ว่าจะมีอะไรที่ จะสามารถทำได้บ้าง เหล็ก โอเค ไปดูตัวนี้ อืม โอเค นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา มาวัดที่ ตัว ลิ่มก่อนนะครับ ว่ามันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่เราจะได้วัดเหล็กถูกนะครับ ขนาด สี่มิลนะครับ ตัวนี้ เราได้ขนาดร่องลิ่ม สี่มิลแล้วใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเรามาหาขนาดเหล็กนะครับ ที่เราจะใช้ทำเหล็กอันนี้รู้สึกว่ามันโค้ง มันจะผิวไม่เรียบนะครับ อันนี้ล่ะเป็นยังไง อันนี้ก็โอ้สี่มิลเลย ใกล้เคียงเลย นี่วางไว้ก่อน แล้วอันนี้ล่ะ นี่ก็ สี่มิลเหมือนกัน อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ล่ะ อันนี้ไปหกมิลเลย อันนี้ทิ้ง โอเค เดี๋ยวเรา น่าจะใช้อันเล็กทำดีกว่านะครับ เพราะว่า เราจะได้เจียแล้วก็ทิ้งได้เลยนะครับ อันนี้เก็บไว้ทำอย่างอื่นก่อนนะครับ มาดูวิธีการทำกันนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ผมช่างปุ๋ยนะครับ วันนี้ก็ประกอบ ชุดไฟให้ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ชุดไฟตัวนี้แล้วเผอิญเจอปัญหาของเก่าผมแกะมาแล้ว ไม่มีลิ่มที่ล็อกจานไฟบริเวณนี้มานะครับ แล้วก็หาซื้อยากด้วยรถเก่าก็ไม่รู้ว่าจะไป หาซื้อที่ไหนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวลอง ทำลิ่มขึ้นมาเองเลยดีกว่านะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นแนวทางให้แก่เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ได้เป็นแนวทางในการไปทำเองนะครับ ลิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีลิ่มมันก็จะไม่มีตัวล็อก ล้อแม่เหล็กกับข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จะทำให้หลุดได้ แล้วก็ตำแหน่งการจุดระเบิดก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแนวทางในการทำกันเลยนะครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ชมด้วยนะครับ ไปติดตามชมกันครับ หลังจากที่เราได้อุปกรณ์แล้วนะครับ ผมจะเลือกเอาเหล็กชิ้นเล็กๆทำนะครับ เพื่อที่เป็นการประหยัดเหล็กนะครับ เดี๋ยวมาเริ่ม วัดที่นี่ก่อนเลยนะครับ วัดเนี่ยมันต้องวัดที่ร่องนี่ก่อนนะครับ ว่า กว้างเท่าไหร่นะครับ อันนี้กว้างสี่มิลนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวดูความยาว ความยาวประมาณเท่าไหร่ ความยาวสัก สิบห้าก็ได้ ไม่ต้องดีนะครับ ประมาณ สิบห้า สิบหก ก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้ ลิ่มเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นก้นกระทะมันโค้งนะครับ เราก็ต้องหาแบบนะครับ อันนี้เลย เราก็เอาแหวนที่แปะมา แต่แหวนที่แปะนี่มันบางนะครับ มันหลวม แต่รู้สึกว่าความโค้งมันลงได้อย่างเงี้ย พอความโค้งมันลงได้ เราก็เอา มาทำเป็นแบบนะครับ เมื่อเจียขนาดได้แล้วนะครับ ประมาณสี่มิลแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปลอง กัน โอเค ลงได้นะครับ นี่ครับ ลงได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ เอา เหล็กมาขีดวัดขนาดนะครับ ว่าเราจะเอาขนาดความลึกเท่าไหร่นะครับ เราต้องวัดความยาวของลิ่มด้วยนะครับ ว่าเราจะลิ่มยาวประมาณขนาดไหนนะครับ ผมกะเอาสักประมาณแค่นี้พอ ผมเอาประมาณเนี่ยประมาณสิบห้ามิลนะครับ เมื่อเรากะขนาดว่าเราจะเอาสิบห้ามิลเราก็จะขีดไว้นะครับ นี่เลยขีดไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัด นะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็มาวัดดูนะครับ มีรู้สึกว่าน่าจะสั้นไปนิดนึง อ๋อไม่เป็นไรนะครับ แต่เขาใช้ได้ แล้วเราก็ตัดมันขาดเลยนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเจียแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันได้ขนาด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลองวัดกันดูนะครับ ว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะครับ นี่เลย นี่ครับ ลิ่มที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ ถ้ามันหาซื้อยากเราก็ต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ ร่องได้พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองใส่จานไฟดูนะครับ ต้องดูร่องตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยให้เข้าตรงร่องลิ่มตัวนี้นะครับ โอ้โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดึงออกมาดู ดึงออกได้ไหมลิ่มยังอยู่ไหมอ่าเนี่ยลิ่มยังอยู่นะครับ ใช้ได้ก็ ต้องเล็งให้มันตรงนิดนึง เนี่ยถ้ามันตรงแล้วมันข้อเหวี่ยงมันก็จะขยับตามนะครับ อย่างเงี้ยข้อเหวี่ยงแล้วมันก็ขยับตามอ่าเอาอย่างเงี้ยหลุดแล้วมั้งเนี่ย ยังยังยังนะครับ อันนี้ยัง นี่โอเคเห็นไหมครับ ข้อเหวี่ยงกับล้อแม่เหล็กหมุนตามเข้ากันก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราขันน็อตก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สามารถเป็นแนวทางให้แก่เพื่อนๆนะครับ ที่ทำรถอยู่ลิ่มจานไฟหายหรือว่าถอดมาแล้วลิ่มไม่มีหาซื้อไม่ได้ก็ลองหาเศษเหล็กทำดูกันนะครับ ก็ทำเองได้ก็ทำนะครับ เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยถ้ามันหาซื้อไม่ได้เราก็ต้องใช้งานคัสตอมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็คงเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ชมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ